ก่อนจะเข้าสู่ปีใหม่ 2567 ปีนี้สิ่งที่กระทรวงมหาดไทยเน้นย้ำเป็นพิเศษนะคะ คือการดื่มไม่ขับ ขับไม่ดื่ม ไม่ใช่แค่การเมาไม่ขับอีกต่อไป และที่สำคัญคือหลีกเลี่ยงการยิงปืนขึ้นฟ้า เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ
ยิงปืนขึ้นฟ้านะครับ
นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งเข้าใจว่าเป็นการเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
กล่าวถึงมาตรการการกวดขันช่วงเทศกาลปีใหม่
แต่ว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายแล้วก็เป็นอันตรายอย่างยิ่ง
โดยเฉพาะคืนนี้ที่จะมีการจัดกิจกรรมเคาน์ดาวน์กันหลายแห่งและมีการฉลองต้อนรับปีใหม่
เรื่องเสียใจก็ เกิดขึ้นเนืองๆเช่น
และในค่ำคืนนี้ต้องขอเตือน
ยิงขึ้นฟ้าลูกกระสุนตกมาใส่
ว่าการยิงปืนขึ้นฟ้าในเทศกาลเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
ศีรษะนะครับของ คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยเสียชีวิตเนี่ยนะครับก็
โดยให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของกระทรวงมหาดไทย
มีอยู่บ่อยครั้งด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ดูแลกวดขันเป็นพิเศษด้วย
นอกจาก จะไม่พกพาอาวุธปืนไปแล้วเนี่ยนะครับก็ขอความกรุณานะครับให้งดนะครับในเรื่องของการยิงปืนเฉลิมฉลอง ในช่วงของ เทศกาลปีใหม่นี้แล้วก็ในทุกโอกาสด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับกับ คน เพื่อนมนุษย์หรือว่าพี่น้องคนไทยของเรานะครับ